สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ลุงหนวดเกษตรออนไลน์ จะได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการ ปลูกทุเรียนนะครับ เรามือใหม่นะครับเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ วันนี้ครบสิบห้าวันที่ผมจะต้อง อใช้ไตรโคเดอร์มานะฮะผสมฮิวมิก นะฮะพ่นไปที่โคลนต้นนะฮะแล้วก็รอบทรงพุ่ม นะครับ ผมใส่ทุก สิบห้าวันนะครับ ไตรโคเดอร์มา ก็มี ข้อดีก็คือเขาจะไปยับยั้ง เชื้อราในดินนะครับ โดยเฉพาะเชื้อรา เน่าเน่านะครับ และเชื้อราตัวร้ายอื่นๆนะครับ ขึ้นมาทำลายรากและโคนต้นทุเรียน ส่วนฮิวมิก นะครับก็เป็น สารประเภทหนึ่งนะครับที่ ใช้สำหรับการบำรุงดินนะครับซึ่งก็มีธาตุอาหาร รองนะครับและอาหารเสริมนะฮะอยู่ในตัวแต่คุณสมบัติหลักก็คือ เขาจะไปบำรุงปรับปรุงดินนะจากดินที่มันแข็ง นะหรือดินเปรี้ยวก็จะทำให้ดิน นะกลับมาเป็นกลางนะครับผม เราสามารถที่จะทำได้ครับจริงๆถ้าเกิดว่า เราขยันนะครับก็สามารถที่ให้ให้ได้มากกว่านี้ก็ได้ครับ นะครับทุกสิบวันหรือทุกเจ็ดวันก็ได้ครับ นะ ก็ ของผมก็ แตกยอดดีครับ นะครับก็ตามเป็นไปตามอัตภาพนะครับผมนะครับ รุ่นนี้ผมปลูกมาปีกว่าๆครับ นะครับ นะ ส่วนต้นเล็กนะครับต้นเล็กก็ ผมก็เพิ่งปลูกครับ นะ แถวนี้ก็เพิ่งปลูกครับ ปลูกมาประมาณสองเดือนกว่าๆแล้วครับนะ กำลังจะโตครับ เพื่อนๆถ้าเกิดเรามีสวนทุเรียนนะฮะก็สามารถจะ เรียนรู้ไปด้วยกันและทำ อย่างผมก็ได้ครับไม่เป็นไรครับผม เราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซึ่งกันและกันได้ครับ เพราะเราเป็นมือใหม่เหมือนกันครับผม ถ้าชอบใจกดไลค์กดแชร์ครับ พร้อมกดกระดิ่งเพื่อที่จะ ติดตาม นะฮะ โดยไม่ ขาดตกบกพร่องนะครับผม ลุงหนวดเกษตรออนไลน์ต้องขอบคุณครับผมสวัสดีครับ